เลียวและอาเบลสามารถเดินทางข้ามภูเขามาได้อย่างปลอดภัย พวกเขามองเห็นถนนที่ทอดยาวจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกทำให้เขารู้ว่าใกล้ถึงเมืองใครดีเรียบร้อยแล้ว เลียวรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พักผ่อน ส่วนอาเบลก็หยอกล้อเรื่องเขาไม่อยากต่อสู้กับไวเวิร์นอีกแล้ว อาเบลเนี่ยแนะนำอาหารสุดพิเศษของเมืองใครดี เลียวเนี่ยจะต้องชื่นชอบ เมื่อมาถึงเมืองใครดี พวกเขาก็แวะมาเพื่อรับประทานอาหาร อาหารที่อาเบลแนะนำคือแกงกะหรี่ ซึ่งทำให้เดียวเนี่ยประหลาดใจเพราะแกงกะหรี่เนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเรื่องราวในต่างโลก ที่ต้องใช้วัตถุดิบเฉพาะที่สังสรรค์เลียวเนี่ยได้ลองชิมแกงกะหรี่แล้วบอกว่ามันอร่อยมากจนต้องขอเพิ่มอีกจานเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเลียวและอาเบลเดินทางไปยังเมืองรูน ซึ่งปรากฏให้เห็นว่าเมืองเนี่ยสวยงามมากลายล้อมไปด้วยทุ่งข้าวสาลีและเกิดออกมาเป็นโกโก้ครันช์ไม่ใช่ครับโทษที เมื่อเขาเข้าใกล้เมืองทหารเนี่ยประหลาดใจเมื่อเห็นอาเบลยังมีชีวิตอยู่เพราะข่าวลือว่าเขาหายตัวไป อาเบลบอกว่าเลียวเนี่ยเป็นผู้ช่วยชีวิตเขาไว้และทหารเนี่ยก็ขอบคุณเลียวเมื่อเขามาในเมือง พวกเขามุ่งหน้าไปยังกิลด์นักผจญภัยเพื่อให้เลียวเนี่ยลงทะเบียน ภายในกิลด์เนี่ยทุกคนต่างตกอกตกใจและดีใจเมื่อเห็นอาเบลทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยเลียวเนี่ยเดินออกมาข้างนอกเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวน และได้พบกับหญิงสาวเผ่าเอลฟ์คนหนึ่ง เธอเนี่ยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าของเลียวว่ามันเป็นของราชวงศ์ฟูโด ซึ่งทำให้เลียวเนี่ยสับสน เธอยังบอกเป็นนัยว่าราชาแห่งวิญญาณ อัศวินไร้หัว น่าจะชื่นชอบเลียวมากก่อนจะจากไปอย่างกระทันหัน อาเบลเรียกเลียวกลับมาในกิลด์เพื่อลงทะเบียนให้สำเร็จ อาเบลเนี่ยใช้สถานะนักผจญภัยระดับ B ของเขาเนี่ยเพื่อให้เลียวเนี่ยได้อันดับที่สูงขึ้นอย่างน้อยก็ระดับ D แทนที่จะได้อยู่ระดับ F สำหรับนักผจญภัยใหม่นีน่าพนักงานต้อนรับจำเป็นต้องปรึกษาหัวหน้ากิลด์เนื่องจากปกติจะมีการทดสอบเล็กน้อย อาเบลและเลียวรออยู่ในห้องรับรองฮิลกราสหัวหน้ากิลด์ก็เข้ามาในห้อง แสดงความโล่งใจที่อาเบลยังมีชีวิตอยู่พวกเขาหารือกันเรื่องอันดับของเลียว และฮิลกราสก็ตอบตกลงจะเลื่อนอันดับให้ แต่ยังต้องทดสอบอยู่ดี อาเบลเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหา โดยบอกว่าฝีมือของเลียวเนี่ยเหนือกว่าเขาซะอีก และชี้ไปทางหินเวทมนต์สีเขียวในกระเป๋าของเลียว ฮิลกราสรู้สึกงุนงงกับหินเหล่านี้ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดธาตุลม อาเบลเผยว่ามันมาจากไวเวิร์นฮิลกราสตกใจมาก เพราะว่าเขาเชื่อว่าไวเวิร์นขนาดนี้เนี่ยต้องใช้การแทรกแซงการทางทหาร อาเบลยืนยันว่าเขาและเลียวเนี่ยจัดการพวกมันทั้งหมด ฮิลกราสถามว่าเขาพบไวเวิร์นที่ไหน อาเบลตอบว่าภูเขาสัตว์ประหลาด เลียวเนี่ยรู้สึกสับสนกับชื่อนี้ และอาเบลเนี่ยอธิบายว่าเขาเพิ่งรู้จักภูเขานี้ที่มีไวเวิร์นซึ่งมันคือภูเขาสัตว์ประหลาดที่พวกเขาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไป ยังเมืองใครดี เลียวเนี่ยบ่นกับชื่อนี้โดยเปรียบเทียบกับอาณาจักรเดบูฮี ฮิลกราสอธิบายว่าไม่มีใครไปที่หุบเขาประหลาดนั่น ที่มีแต่สัตว์ประหลาดอันตราย โดยไม่มีเหตุผล และความสามารถของพวกเจ้าน่ะก้าวข้ามภูเขานั้นมาก็พิสูจน์แล้วว่าความแข็งแกร่งของพวกเจ้าน่ะ ผ่านสำหรับการทดสอบ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดแล้ว สมาชิกคนอื่นในปาร์ตี้ของอาเบลก็มาถึงต่างดีใจที่เห็นเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่อาเบลรู้ว่าเขาต้องเล่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดให้ฟังฮิวกราสปล่อยอาเบลไว้กับปาร์ตี้ของเขาและพาเรียวกับนีน่าเนี่ยดำเนินการลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นฮิวกราสกล่าวว่าปาร์ตี้ของอาเบลเนี่ยเป็นปาร์ตี้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองนีน่าสัมภาษณ์เลียวซึ่งระบุว่าเขาเนี่ยไม่มีที่อยู่ที่ถาวรนีน่าแจ้งกับเลียวว่านักผจญภัยใหม่เนี่ยสามารถพักผ่อนที่กิลได้นะเป็นเวลาหลายวันเลียวเนี่ยตกลงจะพักที่นี่และยังแสดงความสนใจในหลักสูตรฝึกอบรม dungeon สำหรับนักผจญภัยใหม่ซึ่งกำหนดไว้วันพรุ่งนี้หลังจากที่ลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยระดับดีเลียวเนี่ยก็ได้พบกับอาเบลซึ่งวางแผนจะซื้อเสบียงให้เขาเป็นการตอบแทนเลียวก็ได้ถามกับอาเบลเป็นคำถามทั่วไปเช่นความยาวของวันเดือนปีและเวลาเขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่า1วันเนี่ยมี24ชั่วโมง1เดือนมี30วันและหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรซึ่งคล้ายกับโลกเก่าของเขาสิ่งนี้ทำให้เลียวสงสัยว่าอาจจะมีคนจากโลกเนี่ยมาเกิดใหม่ในที่นี่ก่อนเขาซึ่งมีความคล้ายคลึงกันทั้งเรื่องแกงกะหรี่ทั้งเรื่องหน่วยวัดอาเบลพาเลียวไปที่ร้านอาหารและเฉลิมฉลองกับการต้อนรับกลับมาอย่างปลอดภัยของอาเบลและเลียวเช้าวันถัดมาดีน่าพาเลียวไปยังที่พักของกิลซึ่งเป็นหอพักรวมห้องของเลียวเนี่ยมีนักผจญภัย2คนแล้วก็คือนิวและเอโตไม่นานหลังจากนี้นักผจญภัยคนอื่นก็ตามมาคืออามอนที่มีอายุ16ปีก็มาร่วมด้วยทำให้มี4คนในห้องเดียวเหมือนหอในเลยอามอนเนี่ยเป็นนักผจญภัยเพื่อเลี้ยงดูตัวเองหลังจากครอบครัวเสียชีวิตและเข้าร่วมหลักสูตร dungeon สำหรับการผจญภัยใหม่พร้อมกับเลียวด้วยในขณะเดียวกันอาเบลกำลังพูดคุยกับปาร์ตี้ของเขาลินซึ่งเป็นจอมเวทสงสัยในคำกล่าวอ้างของอาเบลเกี่ยวกับความสามารถของเลียวเพราะกำแพงน้ำแข็งเนี่ยมักจะบางและแตกสลายง่ายลินเนี่ยไม่เชื่อความสามารถของเลียวในการแทงไวเวิร์นด้วยน้ำแข็งเพราะโดยทั่วไปเนี่ยจอมเวทจะไล่คาถาในระยะใกล้และไวเวิร์นเนี่ยมีเกาะลมที่สะท้อนเวทมนต์ได้ลิเลียผู้รักษาของปาร์ตี้พยายามปลอบลินโดยแนะนำว่าอาเบลเนี่ยกำลังเล่าสิ่งที่เขาเห็นลิเลียก็ได้แสดงความกังวลถ้าหากว่าความสามารถของเลียวเป็นจริงเขาอาจจะมีพลังมากพอๆกับจอมเวทสายฟ้าในตำนานและกังวลว่าจะเข้าร่วมกับอาณาจักรอาเบลปัดความคิดนี้ทิ้งโดยกล่าวว่าเลียวเนี่ยไม่ชอบชื่อของอาณาจักรเดบูฮีซึ่งทำให้สมาชิกของปาร์ตี้ของเขาสับสน